สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้อยู่กับคุณครูเอกพลเสงี่ยมพงศ์ในรายวิชาดนตรี-นาฏศิลป์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ และแน่นอนครับวันนี้เราจะพบกันในเรื่องดนตรี 4 ภาคนะครับในแต่ละภาคจะมีเครื่องดนตรีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับภาคแรกนะครับเดี๋ยวเราจะไปพบกับคุณครูนิวนะครับสวัสดีครับคุณครูนิว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพบเจอกันผ่านทางหน้าจอแล้วกันเนาะ จะเจอกันผ่านหน้าจออีก1เดือนเลย1เดือนเต็มเลยนะคะ มีใครคิดถึงครูบ้าง ครูคิดถึงนักเรียนมากเลย อุ้ยว่าไป อ่ะอาจจะจำลักษณะการพูดของครูนิวได้เนาะว่าครูนิวก็จะเสียงประมาณนี้แหละ การพูดก็ประมาณนี้แหละอ่ะพูดให้หายคิดถึงกันเนาะ แต่อย่างอื่นอย่างใดนะคะ ครูไม่ได้มาเพื่อ พูดให้หายคิดถึงอย่างเดียวครูมาให้ความรู้ด้วยในส่วนของเครื่องดนตรีไทยในแต่ละภาคนั่นเอง ซึ่งบางห้องเนี่ยอาจจะได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ในเครื่องดนตรีไทยของภาคเหนือ แต่ว่าในบางห้องเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เริ่มเลยสักภาคเดียวนะคะ นั่นก็เป็นเพราะวันหยุดที่ผ่านมา ห้องนี้เรียนกับครูในวันจันทร์ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เรียนทำให้มีการเรียนที่ไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะถือโอกาสนี้นะคะ ขอเริ่มเรียนไปพร้อมกันเลย โดย ห้องไหนที่เรียนเครื่องดนตรีในภาคเหนือไปแล้วก็ให้ วิดีโอนี้นะคะ เป็นการทบทวนบทเรียนไปในตัวแล้วกันนะมาเริ่มเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา มาเริ่มกันที่ภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือมีเครื่องดนตรีอะไรบ้าง 1สล้อ ซึ่งปีจุ้มพินเปียะกลองเต่งถึงกลองตะลดโปดและกลองตึงโนนะคะเหลืออย่างหนึ่งกลองสะบัดชัยด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ครูนิวจะไปอย่างรวดเร็วเลย คือเครื่องดนตรีแรก มาเริ่มกันที่สล้อเลยสล้อเนี่ยมีรูปร่างลักษณะของเขาหน้าตาประมาณนี้เลยสล้อหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทะล้อนะคะ เป็นเครื่องสายที่บรรเลงด้วยการสีนะคะ ซึ่งคันชักของเขาเนี่ยจะเป็นคันชักอิสระโดยไม่ได้ติดอยู่กับตัวของสล้อนั่นเองนะคะ สล้อเนี่ยตัวกะลาของเขากะลาหมายถึงไอตัวกลมๆตรงนี้ ทำมาจากกะลามะพร้าวนะคะ และตัดปิดหน้าด้วยไม้บางๆนั่นเอง ซึ่งสายของสล้อเนี่ยทำมาจากอะไรมีใครรู้บ้าง ทำมาจากสายลวดนั่นเองนะคะ ซึ่งเสียงของเขาเนี่ยจะมีเสียงค่อนข้างไปในทาง แหลมนะคะสล้อเนี่ยจะมีทั้งหมด3ขนาดคือ1สล้อเล็กกลางและใหญ่นั่นเองอ่ะ มาฟังเสียงของเขาบ้างว่า เสียงของเขาเป็นอย่างไรครูนิวไม่เปิดดีกว่าให้ไป เปิดดูเอาเองตามอิสระเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวครูนิวจะแนบไปด้วยนะคะให้กดได้เลยว่าอุ๊ยอยากดูเครื่องดนตรีนี้เป็นพิเศษอยากดูเครื่องดนตรีนี้นานเป็นพิเศษได้ทางนั้นเลยนะคะถือว่าให้อิสระทางการเรียนรู้นั่นเอง ต่อไป มาต่อกันที่ ซึงนั่นเองซึ่งซึงเนี่ยเป็นเครื่องสายชนิดหนึ่งนะคะที่มีลักษณะคล้ายกับ บางคนบอกว่าคล้ายกับกีตาร์หรือบางคนบอกว่าคล้ายกับพิณนะคะ ถามว่าคล้ายไหมใช่มีความคล้ายคล้ายโดยที่ว่าสายของเขาเนี่ยจะทำมาจากลวดเหมือนกันนะคะแล้วก็ลักษณะการบรรเลงเนี่ยจะบรรเลงด้วยการดีดเหมือนกันนั่นเองเสียงก็มีความคล้ายคลึงกันนั่นเองนะคะใครอยากฟังเสียงก็ ไปเปิดดูเอาเองเนาะ ต่อไปนะคะมาต่อกันที่ ปีจุ่มปีจุ่มเนี่ยจะเป็นปี่ลิ้นเดียวนะคะซึ่งตัวลิ้นเนี่ยจะทำด้วยโลหะเหมือนลิ้นแคนนะคะตัวปี่จะทำด้วยไม้ซางนะคะที่ปลายข้างหนึ่งจะฝังลิ้นโลหะไว้นะคะเวลาเป่าเนี่ยเขาก็จะใช้ปากอมเข้าไปแบบนี้นะคะซึ่งมี ก็จะลักษณะคล้ายๆกับขลุ่ยบ้านเรานั่นเองซึ่งจะมีการเจาะรูแบบนี้นะนั่นเองนะคะเวลาเป่าเนี่ยเราก็จะเอานิ้วของเราเนี่ยปิดไปตรงรูนั้นๆเลย ประมาณนี้ ต่อไป ต่อด้วย พินเปียนะคะพินเปียโหยอันนี้หาดูยากมากนักเรียนพินเปียหรือพินเพียน่ะบางที่ก็เรียกว่าพินเพียบางที่ก็เรียกว่าพินเปียนะคะซึ่งกะโหลกของเขากะโหลกคือตรงไหนเอ่ยกะโหลกคือตรงนี้ทำมาจากกะลามะพร้าวนะคะเวลาดีดเนี่ยเขาก็จะเขย่ากะโหลกนะคะเพื่อประกบติดไว้ตรงหน้าอกแบบนี้ซึ่งในตอนนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าหาคนที่เล่นได้เนี่ยยากมากมีแต่คนแก่คนมีอายุแล้วนะคะที่จะเล่นได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพินเปียเนี่ย เล่นยากค่อนข้างเล่นยากเลยมีผู้ที่แบบเล่นได้จริงๆเนี่ยน้อยมากนะคะโดยสมัยก่อนเนี่ยพินเปียหรือพินเพียเนี่ยก็จะนิยมดีดไปพร้อมกับการคลอร้องนะคะหรือว่าการเกี้ยวสาวเกี้ยวสาวคืออะไรเกี้ยวสาวก็คือการจีบสาวนั่นเองเปรียบเสมือนกับการเล่นกีตาร์ดีดกีตาร์สมัยนี้เพื่อจีบสาวอะไรประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไป ไปอย่างรวดเร็วนะคะ ต่อไปคือกลองเต่งถึงนั่นเอง กลองเต่งถึงเนี่ย ลักษณะกลองของเขาเนี่ยจะมีลักษณะที่คล้ายๆกับ กลองอะไรเอ่ย กลองอะไรหน้าที่เป็นกลอง แถวบ้านเราที่เป็นกลองในภาคกลางอ่ะดูซิจะมีใครทายถูกไหม ถ้าไม่มีคุณครูเฉลยให้ เราเรียกว่ากลองเต่งถึงนะคะ ซึ่งกลองเต่งถึงจะมีลักษณะคล้ายกับ กลองที่มีชื่อว่า ตะโพนในบ้านเรานั่นเอง คล้ายอย่างไร คล้ายอย่างไรมาดูกัน ลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นกลองที่ขึงด้วยหนังสัตว์ทั้งสองด้านและสามารถตีให้เกิดเสียงได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ซึ่ง จะมีขาซึ่งขาของเขาเนี่ยทำมาจาก ไม้เนื้อแข็งนั่นเอง โดยกลองเต่งถึงเนี่ยจะเอาไว้ตีเพื่อประกอบจังหวะนะคะอ่ะต่อไปต่อไป ต่อไปกลองเต่งถึงผ่านไป ต่อไปกลองอีกแล้วกลองอะไรนะกลองตะลดปดนะคะ เมื่อกี้ลักษณะกลองอันใหญ่ๆอ้วนๆ อันนี้อันเล็กๆ ลักษณะคล้ายๆกับทรงกระบอก มีความผอมเพรียวนะคะ อันนี้เราเรียกมันว่ากลองตะลดปดหรือกลองตะลดปด ซึ่งเป็นกลองที่ตีได้ทั้งสองหน้านะคะ ขนาดจะยาวประมาณ100 เซนขึงด้วยหนังเหมือนกัน อย่างที่ครูเคยพูดเสมอเลยคำว่ากลองส่วนมาก จะ มีหนังเป็นส่วนประกอบทั้งนั้นเลย อันไหนที่เราเห็นหนังสัตว์แล้วเป็นเครื่องตีนั่นแหละ เราเรียกมันว่าเครื่องหนังหรือว่ากลองนั่นเองนะคะ ซึ่งหุ่นของกลองหุ่นคือตรงไหนเอ่ย หุ่นคือตรงนี้ หุ่นคือตรงนี้นะคะ ยาวลงมาเลยทำมาจากไม้เนื้อแข็งนะคะ ซึ่งการตีของเขาเนี่ยจะต้องมีไม้ที่เอาไว้ตีด้วยนะคะ แล้วก็ต้องมีขี้จ่าหรือข้าวสุกบดผสมกับขี้เถ้านะคะ เพื่อถ่วงเสียงให้มีเสียงที่ต่ำลงนั่นเอง ผ่าน ต่อไป ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวอดทนหน่อย อีกนิดนึง ต่อไปกลอง ตึงโนงนะคะ ซึ่งกลองตึงโนงมีลักษณะคล้ายๆกลองอะไรในบ้านเรา ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกกลองยาวนั่นเองมีคนตอบถูกด้วยครูว่าต้องมีคนตอบถูกแน่ๆกลองตึงโนงเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกับกลองยาวบ้านเราแต่แตกต่างที่ตรงไหน แตกต่างตรงที่ว่ากลองตึงโนงเนี่ย ไม่สามารถแบกได้ในคนเดียวนะคะ เพราะว่าลักษณะของเขาเนี่ยใหญ่มาก ความยาวเนี่ยประมาณเมตรครึ่งเลย ซึ่งเขาจะต้องใช้คน2 ถึง 4 คนเนี่ยเพื่อแบกหามเลยนะคะ และกลองตึงนงเนี่ยจะเอาไว้ตีเพื่อประกอบการฟ้อนหรือว่าการรำการฟ้อนก็คือการรำนั่นเองนะคะ เป็นการรำของภาคเหนือ หรือเอาไว้ตีเพื่อแห่ขบวนต่างๆนั่นเอง อ่ะอย่าสับสนนะเรียนกันไปกี่กองแล้วเนี่ยอ่ะต่อไปใกล้แล้ว สุดท้ายท้ายสุด อันนี้น่าจะมีคนรู้จักเยอะที่สุดเท่าที่ครูเคยสอบถามมานะคะ กลองสะบัดชัย ถามใครใครก็รู้อ่ะคุณคุ้นไหมกลองสะบัดชัย ลักษณะของเขาจะเป็นหน้ากลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไม้ตีนะคะ กลองสะบัดชัยโบราณ ซึ่งกลองสะบัดชัยเนี่ยในสมัยก่อนจะนิยมตีนะคะ ตอนออกศึกสงครามนะคะ เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะคะ เป็นสิริมงคลและก็เป็นขวัญกำลังใจให้แก่เหล่าทหารนะคะ ในการต่อสู้เพื่อให้ได้ชัยชนะกลับมานะคะ โดยทำนองในการตีกลองสะบัดชัยโบราณเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ทำนองคือ 1. ชัยเพรี 2. ชัยดิถีและ 3. ชนะมารนะคะ อ่ะผ่านไปแล้วกับเครื่องดนตรีหลากหลายชนิด วันนี้เราใช้เวลาแค่อึดใจเดียว เราก็สามารถรู้จักเครื่องดนตรีมากมายได้ขนาดนี้แล้ว นักเรียน แต่ถ้ามีใครที่อยากจะ รู้จักเครื่องดนตรีไหนเป็นพิเศษเนี่ย ก็สามารถ ดูสไลด์ของครูเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สามารถกดเข้าไปในนี้ก็ได้ ในนี้ก็ได้ ในนี้ก็ได้เนาะอ่ะส่วนวันนี้เราก็ไม่ได้มานั่งฟังคุณครูเฉยๆนะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัดให้ แต่แบบฝึกหัดนั้นจะเป็นอะไรนะคะ มารอลุ้นกันต่อไปเนาะ โอเคค่ะ
นะครับก็ขอขอบคุณคุณนิวนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องดนตรีภาคเหนือในวันนี้นะครับ จบไปแล้วครับเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนถือว่าเป็นเรื่องที่ น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับดนตรีสี่ภาคนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นภาคแรกก่อนที่เราได้ทำความรู้จักกันนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปจะเป็นภาคอะไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไปครับ วันนี้สวัสดีครับ